ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะครับ ว่ามีไข่เยอะไหม เมื่อกี้ให้อาหารไปแล้ว ลุงโรจน์ชมไข่ไก่หน่อยวันนี้ นะให้อาหารไปแล้วนะครับ ก็โรยไปแล้วนะครับ ไก่ก็สนุกสนาน ขอแอบดูรังเขาหน่อย โอ้โห กี่ฟองแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฟอง โอเค เดี๋ยวคงจะฟักแล้วล่ะ นะ โอเค เจ้าไก่น้อย นะไม่ต้องกลัว เข้ามาเขาก็จะแตกตื่นนิดหน่อยนะครับ เป็นธรรมดาของไก่ โอเค โอเค ไม่กวนละ จะขึ้นบ้านนอนแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วนะ จะสังเกตว่า อยู่ข้างบนหลายตัวแล้ว สอง นี่ วิธีการขึ้นบ้านนอนของไก่นะครับ ไปแล้วขึ้นไปแล้ว เหลืออีกตัวนึงครับเหลืออีกตัวหนึ่งขึ้นแล้ว โอเค หายไปหมดแล้ว นะครับ อยู่บนต้นไม้หมดแล้วครับ ลุงโรจน์พาชมไก่นอน